ตอนพี่ไปรบ พี่ไม่เคยคิดถึงสยาม ไม่เคยคิดถึงประเทศชาติเลย
เขาคิดถึงแต่ตัวเองอะ
มึงว่าไอ้มากมันไหววะแบ๊วเหลือเกิน
นี่นาคเมียกู นาคจ๋า นี่เพื่อนๆพี่เองจ้ะ
นี่มึงยังไม่รู้จริงๆใช่ไหมไอ้มากว่าอีนาคกับ
อีนาคเป็นผีงั้นเหรอ
เฮ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเมียไอ้มากเป็นผี
อีออกมันอีอ้วนอกมันอูอ่องอ่อนอ่อนมันอีเองอ้วย
พูดอะไรของมึงวะฮะ N N E อะไรใครจะฟังออก
อีนอกเป็น
เป็นอะไรเหรอจ๊ะ
จะต้องหาวิธีบอกความจริงกับไอ้มากว่ะ
เล่นใบคำกันใช่ไหม
นก
ค้างคาว
อ๋อเสื้อ อ๋อหน้า
ไม่ใช่ ผี พวกมึงแม่งไม่ต่างเลยพวกชาวบ้านอะที่มาหาว่าเมียกูเป็นผี
เมียมึงตายไปแล้วด้วยจริง
ฉันก็แค่อยากจะอยู่กับคนที่ฉันรัก พวกพี่ไม่ยุ่งอะไรด้วย
หน้าของเขาสวยขนาดเนี้ย จะเป็นผีได้ไง เนอะ
ถ้าวันหนึ่งเขาตายไป ตัวเองจะอยู่ได้ไหม
ถ้าไม่มีตัวเองอ่ะเขาอยู่ไม่ได้หรอก
พี่มากค่ะ